สำหรับใครที่กำลังตามหาพูลวิลล่า feel คาเฟ่เราแนะนำที่นี่เลย Lunlana Beach Pool Villa
บ้านตกแต่งสไตล์บาหลีมีความมินิมอลพร้อมสระน้ำและสไลเดอร์
เอาใจสายถ่ายรูปเพราะบ้านหลังนี้เขาสวยทุกมุม
เดินเข้ามาหน้าบ้านก็เจอกับโต๊ะพูลและโซนนั่งเล่น
เดินมานิดหน่อยขวามือจะมีมินิบาร์
ให้ feel ชงน้ำคาเฟ่สุดๆ ตกแต่งสวยงามคุมโทนมินิมอลมาก
ด้านนอกยังสวยขนาดนี้เข้าไปดูด้านในกันดีกว่า
เปิดเข้ามาจะเป็นโซนของห้องนั่งเล่นและโต๊ะอาหาร
บ้านกว้างและบรรยากาศในบ้านยังเย็นสบาย
จะมาพักกับเพื่อนหรือครอบครัวบ้านนี้รองรับได้เยอะมาก
ไปดูในส่วนของโซนห้องครัวและโต๊ะอาหาร
ห้องครัวใหญ่พร้อมอุปกรณ์ครบครัน
ในส่วนของห้องนอนเขามีถึง ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำห้องนอนที่ หนึ่ง อยู่ติดห้องนั่งเล่นเลย
เปิดเข้ามาต้องว้าวกับห้องนอนเพราะสวยมาก
มีความมินิมอลสุดๆ ไปดูห้องนอนที่ สอง อยู่ข้างๆกันเลย เปิดเข้ามาเป็นห้องนอนเตียงใหญ่พร้อมเตียงเล็กด้านหลัง ห้องนอนน่ารักแถมเตียงนุ่มด้วย ไปดูในส่วนของชั้น สอง เดินขึ้นบันไดมาจะเจอกับมุมนั่งเล่น มุมนี้สวยมากพร้อมถ่ายรูปเลย และห้องนอนที่ สาม อยู่ซ้ายมือ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่มีให้ถึง สอง เตียง ยังไม่หมดนอกระเบียงยังมีอ่างอาบน้ำพร้อมอ่างอาบน้ำในห้อง ห้องน้ำใหญ่และตกแต่งได้สวยมาก ออกจากห้องนอนที่ สาม ตรงข้ามเป็นห้องนอนที่ สี่ ห้องนี้เตียงเขาน่ารักมากเพราะเป็นเตียงสองชั้น สามารถนอนได้หนึ่งครอบครัวเลย ไปดูห้องนอนสุดท้าย เป็นห้องนอนเตียงเดี่ยวมีหน้าต่างเปิดออกไปชมวิวได้ เริ่มต้นเขาพักได้ สิบสี่ คน เสริมเตียงสูงสุดได้ ยี่สิบ คน และยังห่างจากทะเลเพียงแค่ ห้าสิบ เมตร บ้านสวยใกล้ทะเลต้องที่นี่เลย Lunlana Beach Pool Villa